ล่าสุดอยู่ที่ UAE นะคะ อยู่ที่โดฮา ก็มีดีลอีกค่ะ เป็นดีลใหม่ที่จะสร้างเป็นการร่วมทุนกันเนี่ยนะคะ สหรัฐกับ UAE ร่วมทุนกันจะสร้าง Data Center เขาบอกว่าเป็น Data Center Complex เลยนะ คือแบบว่าเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นโครงการก่อสร้างเลยแหละ ที่ไม่ใช่มีแค่ตึก Data Center แต่ว่าเป็นศูนย์กลางของ Data Center ขนาดใหญ่อยู่ที่อาบูดาบีนะคะ
อืมอืม
เพื่อที่จะเอามาใช้ในเรื่องของ AI เขาบอกว่ามีขนาดใหญ่มาก
อืม
แล้วก็
ใช่ครับ
เหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลย เขาบอกระดับประมาณอย่างนั้นเลย
คือ UAE เขามีความใฝ่ฝันที่จะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมทางด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ
โครงการ
AI ด้วยความช่วยเหลือความร่วมมือจากสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับสหรัฐอเมริกาก็พร้อมด้วยนะครับคือก่อนหน้านี้อาจจะมีข้อจำกัดในสมัยประธานาธิบดีโจไบเดนเพราะว่าเขากลัวว่าการถ่ายโอนเทคโนโลยีทางด้าน AI ไปให้ UAE หรือประเทศใดในตะวันออกกลางเนี่ย มันก็เสี่ยงที่จะทำให้ข้อมูลความลับเหล่านี้รั่วไหลไปถึงมือของจีนได้นะครับ
อืม
แต่ว่าทรัมป์เขาดูเหมือนว่าเขาก้าวข้ามตรงนี้ไปแล้วล่ะ นะครับระหว่างที่เยือน UAE เมื่อวานนี้ก็ลงนามในข้อตกลงที่จะ ร่วมมือกับ UAE ล่ะในการที่จะพัฒนาศูนย์กลางทางด้านอุตสาหกรรม AI ที่นั่นล่ะให้คือจะกลายเป็นศูนย์กลางทางด้านพัฒนา AI ที่ถือได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกรองจากอเมริกาเลยนะนี่ก็ถือว่าทางทรัมป์ก็ทุ่มเต็มที่เหมือนกันนะครับ
อืมใช่ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นนอกเหนือไปจากเงินลงทุนที่ทาง
ก็
UAE เขารับปากนะเพราะว่าทรัมป์ไปซาอุก็ได้รับปากจากทางนั้นว่าโอ้โหจะมาลงทุนเป็นล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไปที่กาตาร์ก็ไม่น้อยหน้าพอมา
ค่ะ
UAE เนี่ย UAE ก็คงไม่ยอมเสียหน้าอย่างแน่นอนนะครับก็ประกาศจะลงทุนอเมริกาแล้วก็ที่สำคัญคือซื้อเครื่องบินโบอิ้งด้วยนะครับ
ใช่ อีกแล้ว <laughs> ทีนี้เนี่ยในคณะที่ไปเยือนพร้อมกับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะคะ ล่าสุดเรื่องของ Data Center เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยชื่อบริษัทที่จะไปลงทุนทางฝั่งของสหรัฐ แต่ว่าในทริปนี้เนี่ยคณะที่เดินทางไปมันมี CEO ของ NVIDIA ก็คือเจสัน หวง ไปด้วย
อ่าใช่
แต่เขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรว่าจะเป็น NVIDIA หรือเปล่านะคะ
อืม แต่ว่าก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าทางทรัมป์ก็ไฟเขียวแล้วล่ะ
อืม
ที่จะมีการทำให้
ค่ะ
ทาง UAE เนี่ยเข้าถึงไอ้สิ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจของการพัฒนาทางด้าน AI เลยนะครับก็คือแผงวงจรปัญญาประดิษฐ์ชั้นสูง นะครับที่จะให้ทาง UAE เนี่ยเข้าถึงได้เพื่อที่จะนำมาใช้เป็นตัวเร่งที่จะทำให้ UAE เนี่ยเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาทางด้านปัญญาประดิษฐ์ละก็น่าสนใจดีนะครับเพราะว่า เที่ยวนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าทรัมป์ประสบความสำเร็จอย่างมาก นะครับนี่ไม่ต้องพูดถึงตัวเลขเงินลงทุนที่ทั้ง3ประเทศนี้รับปากว่าจะไปทุ่มใส่อเมริกานะตอนนี้เรา งงๆแล้วตอนนี้มันกี่ตังก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าตัวเลขบางทีมันก็
เออศูนย์เยอะเหลือเกิน
ใช่ไหมทรัมป์พูดอย่างหนึ่งทำเนียบขาวที่วอชิงตันดีซีก็แถลงอย่างหนึ่งออกมามันก็แต่สรุปแล้วมหาศาลอย่างแน่นอนทรัมป์กลับไปเที่ยวนี้เชื่อได้เลยนะครับว่าเขาคงจะคุยโม้เรื่องของความสำเร็จในการดึงเงินลงทุน แล้วก็ทำให้คนอเมริกาเป็นล้านล้านคนมีงานทำใน 3-4 ปีข้างหน้านะครับ แล้วก็
เคลมได้ <chuckles>
แต่ที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการลงทุนของการร่วมมือทางการค้าอย่างเดียวทรัมป์ใช้การเดินทางเที่ยวนี้เป็นการแสดงบทบาทของเขาในฐานะที่เขาเรียกตัวเองมาตลอดเป็น peacemaker ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในการที่จะทำให้เกิดสันติภาพในตะวันออกกลาง อย่างที่ไปซาอุดิอาระเบียเมื่อ 3 วันก่อนก็ นอกจากแถลงเรื่องความสำเร็จในการดึงเงินลงทุนแล้วเนี่ย
อา ค่ะ
ก็ยังประกาศสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากก็คือยกเลิกการคว่ำบาตรประเทศซีเรียไง หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำในซีเรีย
อืม
มันก็จะเป็นการแสดงความมุ่งมั่นอันหนึ่งละในการจะร่วมมือกับประเทศชั้นนำในแถบตะวันออกกลางในการที่จะทำให้เกิดสันติภาพในตะวันออกกลางนะครับซีเรียก็เป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งมันก็ยังมีสงครามในกาซาใช่ไหมครับมันก็ยังมีปัญหาเรื่องของการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในวาระของทรัมป์ที่ต้องการที่จะ
ค่ะ
หว่านล้อมให้ทั้ง3ประเทศซาอุดิอาระเบียกาตาร์ UAE มีบทบาทมากขึ้นร่วมกับอเมริกาในการทำให้ สิ่งที่ทรัมป์ต้องการที่จะผลักดันเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้นะครับ
อืมค่ะอย่างน้อยนะคะไปเยือน3ประเทศอ่าวอาหรับครั้งนี้ได้อะไรติดมือกลับบ้านเยอะไปหมดเลย